กลมๆอยู่นี่ โอเค
เราก็ยัง
ไปนะ วันนี้ครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตามากเลยค่ะพี่ขา โอ้มาทีมาก เป็นไงบ้างคะ โรเตอร์โรเตอร์เป็นไงบ้างคะ
สบายดีครับ
ทำไมเงียบอะคะมีทรงค่ะพี่สาวค่ะ
กำลังรอน้องพูดอยู่รอเราจะพูดรอเราจะ
นานๆทีได้นานๆทีได้เจอ
ใช่ค่ะนานๆทีก็ได้ออกงานเป็นครอบครัวแบบเต็มๆสักทีค่ะก็ปกติก็จะมีแค่หนูพี่
ใช่
หนู
เซียค่ะแล้วก็คุณแม่
แล้วเป็นไงบ้างน้องชายวันนี้เราแบบโอ้โห เป็นหนุ่มหล่อหล่อเชียว ขอบคุณครับ
<laughs> น้องชายชอบแว่นค่ะ
อ๋อ
น้องชายแบบ
เอา
ถ้ามางานแว่นเนี่ยไปทุกงานค่ะชอบ
พี่ขาเป็นไงบ้างลูกๆแต่ละคนโตเป็นหนุ่มเป็นสาวหมดเลย
ก็ ต่อสู้กันไปครับเพราะว่า ภารกิจเยอะมากสามคนก็ ค่อนข้าง ผู้จัดการจะหนักหน่อยพี่แจงจะหนักหน่อยเพราะว่าต้องดูแลคิวสี่คน และคิวตัวเองด้วยห้าคนใช่พอสมควร
แล้วพี่เจงถามเนี่ย ลายล่าสุดก็คือแบบ
น้องโรเตอร์
ออร่าออกไปแล้วนะคะ คิวเราก็ต้องแบบเรียกมา
ใช่ เริ่มมีงานบ้างแล้ว แต่ว่าก็ยังรับได้ไม่เยอะเพราะว่าน้องติดแข่งรถเยอะ ก็ส่วนมากงานอีเวนต์ก็จะแบบศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เขาก็ติดแข่งตลอด
ลูกเราเนี่ยเป็นขวัญใจสาวๆ
จริงเหรอ
จริง ผมไม่ได้โกหก
ขวัญใจสาวๆและหนุ่มๆ
เป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้างครับ
รู้
คะ
ตัวใช่ไหมโรเตอร์
รู้ครับ
โอ้ยรู้
อุ้ย ไม่
รู้ตัวด้วย
เพื่อนเพื่อนหนูบอกเวลาเพื่อนหนูเจอเขาก็จะแบบโรเตอร์ดังใหญ่แล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใน TikTok เขาไม่ค่อยเล่นโซเชียลแบบขนาดนั้นเขาแบบใน TikTok ก็ลงแบบ2 เดือนครั้งหรือเดือนครั้งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เป็นไงบ้าง feedback จากพี่ๆสาวๆ
ส่วนมากหนูว่าน่าจะมาลงที่หนูกับพี่เซีย
เขาว่าไงบ้าง
ค่ะแบบ ก็แบบบางครั้งก็แบบอุ้ยแบบฝากบอกน้องด้วยนะว่าแบบหล่อมากอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย ล่า
หรือเพื่อนบางคนก็ชอบน้องหนูอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ต้องแบบอุ้ยใจเย็นก่อนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเรารับมือกับสาวๆเหล่านั้น
เราก็จะห่วงค่ะ
เป็นไหมล่ะ
เราก็จะแบบไม่เห็นหล่อเลยหล่อตรงไหน
เดียบอกว่า
เพื่อนจะได้ไม่ต้องชอบ
ตอนนี้ถึงคราวหนูมาห่วงน้องบ้างแล้ว
ใช่ตอนนี้ถึงตาหนูห่วงน้องบ้างค่ะ
เป็นไงบ้างมันเหมือนการเอาคืนไหม มันเหมือนการเอาคืนไหมโรเตอร์ พี่สาวเขาเอาคืนเราไหม
ไม่นะครับ ก็ไม่นะครับเพราะว่า ผมไม่ค่อยได้คุยด้วย
แล้วเรารู้สึกเหมือนว่าเราฮอตขึ้น
ไม่นะครับก็ แค่ได้ยินพี่สาวบอกเฉยๆเขาบอกเพื่อนๆเขาบอก
เขาบอกว่าอะไร แล้วมีเยอะไหมที่แบบฝากที่พี่มาบอก
ก็มีบ้างนะครับ
เยอะไหม
อย่างสาวๆมาจีบแบบตัวต่อตัวเลยไหม
ไม่ค่อยครับ เพราะว่าแบบ
โปสเตอร์คนหน้านิ่ง
เขาน่ากลัวค่ะน่ากลัวส่วนมากจะเข้าทางหนูกับพี่เซย่า
ใช่ ใช่จริง จริงๆเพราะว่าแบบมีคนมาถามหนูเยอะมากเลยแบบอายุเท่าโรเตอร์อะไรอย่างเงี้ยสาวๆก็แบบโรเตอร์โสดไหมคะพี่เฟย่า
แล้วตอบไปว่ายังไงพี่ครับ
หนูก็บอกว่าก็โสดนะ แต่ว่าเขาแบบโฟกัสเรื่องงาน
โสดจีบยาก
โสดจริงหรือเปล่าเนี้ย
โสดจริงค่ะโสดจริงค่ะโสดจริงโสดจริง
โสดจริงค่ะ
โสดจริงหรือเปล่าครับ
ครับ
เขินไหมเนี่ยเวลาแบบเจอพี่ๆเขา
นิดหน่อยครับ
นี่น่าจะเริ่มได้
จริงๆน้องเป็นคนขี้อายมาก
น่าจะเริ่มชินได้แล้วนะ
มีสเปคไหมมีสเปคไหม
ไม่มีครับ แล้วแต่
เนี่ย รู้ความจริงไหมลูก
รู้ค่ะ
เนี่ยบอกหน่อยเร็ว
เออนั่นน้องชอบคนเรียบร้อยค่ะชอบคนเรียบร้อยชอบคนถือศีลห้า
เฮ้ย
อันนี้เรื่องจริงค่ะอันนี้เรื่องจริง
มียน้องมีสเปคน้องสาวที่ชอบไหมว่าเรา
ไม่มีเลยค่ะไม่มีจริงๆหนูก็พยายามแบบว่าเราต้องคนนี้น่ารักไหมคนนี้น่ารักไหมน้องไม่เคยพูดอะไรค่ะว่าแบบคนไหนน่ารักอะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะนิ่งมากอะไรอย่างเงี้ย
แล้วจะรู้ได้ไงคนไหนถือศีลห้าจริง มันสาวๆ
อันนี้หนูขอไม่ยุ่งให้น้องตัวเอง
บอกทางสาวๆหน่อยเขาต้องทำตัวยังไง
เขาชอบคน
ไปแล้ว
ใช่
ถ้าอยากเจอโรเตอร์ใส่ชุดขาวมา
เขาชอบพูดถึงทุกวันเลย
ก่อน
ใช่ใช่
แล้วก็เรียบร้อย
เราต้องชวนไปทำบุญ
จริงจริงจริง
ผมกับเพื่อนไปทำบุญกัน
ชอบคนไหน
ใช่
ก็ไม่ขนาดนั้นครับ
ไม่เดี๋ยวทีนี้จะเดี๋ยวทีนี้จะพาน้องไปสองคนไปแข่งที่ภูเก็ตก็สำหรับเป็นแฟนโรเตอร์ FC มิยาก็ตามเชียร์ที่
ใช่
สะพานหินอาทิตย์นี้น้องโรเตอร์แข่ง แต่ก็แฟนคลับน่าจะตามไปกันเยอะอยู่
ก็แนะนำให้แต่งตัวสีขาว
ใช่ ปิดมิดชิดด้วยนะคะต้องมิดชิด
ต้องมีชิด
ต้องมีชิดค่ะ
ได้เห็นว่าเราคือศีลห้าจริง เราเป็นไงบ้างแต่ละคน ครอบครัวก็ต้อง สร้างบ้าน
ใช่
ทำบ้าน
ไหนกันบ้าง
ทำบ้านกัน ทำบ้านกันแล้วก็ ใกล้แล้วครับใกล้ตอนนี้ก็ตกแต่งใดๆอยู่ก็ยังรับ product
ได้
barter กันเรื่อยๆก็เลยยังไม่เสร็จสักทีก็จะมีค่อยๆทยอยมากัน
อันนี้นานเท่าไหร่บ้านหลังนี้
ไม่นานจริงๆไม่นานมากนะ
น่าจะ
น่าจะเริ่มยังไม่ถึงปีเลยอะสร้าง
ค่อนข้างถือว่าค่อนข้างเร็วตอนนี้สักประมาณ
70
70-80%แล้ว
เหลือแค่รายละเอียดเอง
เห็นทุกคน มีส่วนบ้านต้องมีส่วนร่วมในการ
ใช่
คุณภาพต่าง
ใช่แต่จริงๆแล้วส่วนมากคือสองคนนี้เลย
คนเนี้ยเป็นหลักเลยค่ะ
คนนี้เป็นหลักจะแบบเป็นคนที่แบบว่าดูสไตล์บ้านแล้วก็แบบหนูอย่างเงี้ยหนูอยากได้สีนี้นะนางบอกว่าไม่ได้ ใช่
ใช่
เพราะว่ามันเหมือนมันไม่เข้า แบบ feel ของบ้านเขาอยากได้แบบเขาอยากได้
ที่เขาอยากได้
feel แบบอะไรอะ
โมเดิร์นคลาสสิกปะ
ยังไงดีอะ
Timeless
ทำเลย
timeless ใช่แบบอยู่ได้ตลอด
อ่า
แล้วสิ่งที่หนูอยากได้คือ
คือ
หนูกับป๊าเหมือนกันหนูชอบ
เขา
เราชอบอาร์ชอบแบบ
art art
art deco art
แปลกๆเลยแบบเวียๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบสีสีแต่ว่า
แต่ว่า น่าจะต้อง
มันไม่ work
เราต้องไปหาหลังอื่น
แสดงว่าบ้านหลังนี้ก็คือสไตล์แบบ
ก็เลยแล้วก็เลย
ใช่
ก็เป็นคุณแม่มีย่าแล้วก็โรเตอร์
สามเสียงมันแน่
สองคนนี้ก็
แม่สองความเสี่ยงแม่สอง
ถูกสามเสียง
ทำอะไรไม่ได้เลย
แสดงว่าหลังที่เขาแบบลงทุนมาก
ไม่ลงทุนไม่ได้หรอกแต่ว่าสไตล์
ค่ะ
มันจริงๆมันเหมือนแบบว่าเราจะแบบ เราชอบแบบ loft industrial หน่อยๆว่ามันไม่เข้าอะไรกับใครเลยเราก็อุตส่าห์หนีไปที่โรงรถแล้วโอ้ที่โรงรถหวังว่าจะได้สไตล์นั้นก็โรงรถก็กลายเป็นสไตล์เดียวกับบ้าน
ก็คือแพ้โหวตหมดเลย
ก็ยัง
ได้หมด ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทำเลย
แทนเสร็จมันช่วงไหนที่แบบว่า
จริงๆเร่งที่สุดแล้วครับเพราะว่าอยากเจบอกว่าอยากย้ายเข้าไปตอนไหนภายใน
ปีใหม่
คริสต์มาสปีใหม่
ภายในปีนี้
ก็บอกช่างไว้ว่าจะไป celebrate ปีใหม่ที่นั่น แล้วคนนี้จะโทรตามจิกตลอดเลย
ตามช่าง
แล้วโรเตอร์จะแบบว่า
ตามช่าง คนนี้เป็นคนคุยกับช่าง
ปูกระเบื้องเมื่อไหร่ครับ ต้องเสร็จวันนี้วันนี้นะครับอะไรอย่างเงี้ย
งานใหญ่มากเลย
อันนี้ก็โหดขาโหด
ใช่เขาโหดมาก
โหด ไม่ได้โหดหรอกเขาเป็นคนแบบต้องแบบตามแผน
เป๊ะอ่ะเป๊ะ
เออเป๊ะ
เออบ้านจะเสร็จทันสไตล์จะไม่ทัน
ทันครับ
น่าจะทัน
ผมว่าทัน
ผมพยายามอยู่
แล้วก็เวลาคุยกับท่านขู่เขายังไง แนะนำหน่อย
ก็ไม่ได้กลัวครับ ก็แบบบอก deadline กับเขาให้แบบชัดๆนะครับ แล้วก็ ไปถึงว่าคือถ้าเขาเลย deadline เราก็บ่นได้นิดนึง
นิดนึงนิดนึง
บ่นได้
ปรับเขาเลย
ในสัญญามีครับ
เอาไว้เลย
ว้าย
น่ากลัวมาก
แรงมากโอเคแล้ว ขอบคุณ โอ้แล้วสิ่งที่พี่เป็นโจทย์มากอย่าง
ค่ะ
กลัวมากความสูง
โอ้
ต่อ
กลัว
โหนี่
บันไดไม่ได้เลย
มาก กลัวมากแล้วคือร้องไห้เลยค่ะ
เรา คือตอน
เนี่ยเราเลย
เราไปอ่านสมมติไปเช็คบ้านประมาณ5 ครั้งใช่ไหมเราก็ ทุกครั้ง เขาจะขึ้นไป
เออ
อ่ะครั้งแรกขึ้นไปใช่ไหมก็ไม่ได้คิดอะไร ขึ้นไปก็ไม่ได้ตอนขึ้นไม่ได้เถียงไม่ได้บ่นเลยนะครับ แต่ตอนลงนี่คือน้ำตาไหล
ซึ่งมันสูงมากสำหรับรถ
ไม่สูงครับ
ไม่สูงค่ะ
ไม่
ผมเดินลงไม่จับอะไรเลยผมแค่เดินลงเหมือนบันไดเลย
ใช่หนูกับโรเตอร์วิ่งขึ้นวิ่งลงได้เลยอะค่ะแต่ว่าเนี่ยคือขาสั่นแล้วร้องไห้
เออ
40 นาทีครับ
ไม่เพราะว่ามัน
โห
ใช่
ได้ป่ะน้อง
จริง
เดี๋ยว
ใช่
รอนะ
กว่าจะลงได้เนี่ยเกือบชั่วโมง
เกือบชั่วโมงหนึ่ง
ผมเป็น
อ่ะ
เหมือนหนูแบบจะลงแล้วหนูก็ฮึบแล้วก็หายใจไม่ออกก็เลยขึ้นมาอีก
ช่าง แอบหัวร้อน
คลิปนั้นคือ40 นาที
ใช่
ก็คืออันนั้นตัดแค่บางส่วนไงแต่ว่าถ้าคือแบบว่าเอาเวลาจริงๆที่ลงมาถึงพื้นชั้นหนึ่งเนี่ยคือแบบเกือบชั่วโมงทุกครั้งเลยอ่ะ
ไม่เพราะว่าบันไดมันแบบมันเลยมันชันมาก
ข้ออ้างข้ออ้างข้ออ้าง
จะได้ยังไม่นอนเหรอ
ไม่แต่ผมก็ไม่เข้าใจเขาเพราะว่า
เหรอ
เขาก็เราไปครั้งอื่นที่ไปก็เดินขึ้นไปทุกครั้งแต่ก็
ไม่คือหนูชอบแบบลืมตัวอะไรเงี้ยแบบคุยไปด้วยแล้วก็เดินขึ้นไปด้วยแล้วลืมไปว่าตัวเองมาอยู่ชั้นสองแล้ว
ขึ้นคือเขาขึ้น ลงไม่ได้
แล้วก็แบบติดแล้วก็แบบลงไม่ได้คือหลายรอบมากๆแล้วแต่ตอนนี้หนูแบบเรียนรู้แล้วว่าจะไม่ ขึ้นไปอีกแล้ว
แต่ว่าปกติก็คือกลัวอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่คือกลัวแค่นี้แหละค่ะมันน่ากลัว
อ๋อ
มันเหมือนมันแบบ
มัน เป็นบันไดช่างอะเนาะ
มันเป็น ท่าบันไดช่างอ่ะมันน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ตอนนี้บันไดกำลังทำแล้วลูกคราวหน้าเดินบันไดปกติแล้ว
กำลังทำ
เราเดินเดินขึ้นได้แล้วเนาะ โอเค ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สบายใจแล้วนะ